ค่ะก็ถัดไปนะคะเวลาเราจำกัดจริงๆนะคะต้องเอ่อขออนุญาตเรียนเชิญวิทยากรถัดไปเลยนะคะที่จะมาบรรยายในหัวข้อของแพลตฟอร์มบัญชีข้อมูลภาครัฐนะคะหรือว่า Government Data Catalog นะคะเดี๋ยวที่เราเรียกว่า GD Catalog นะคะก็คือการนำแพลตฟอร์มนี้ค่ะวันนี้ก็จะมาบรรยายว่าทำอย่างไรหรือแพลตฟอร์มนี้ค่ะมีส่วนช่วยอย่างไรนะคะเพื่อสนับสนุนข้อมูลสถิติด้านทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมของประเทศนะคะค่ะก็วิทยากรนะคะก็จะเป็นคุณกาญจนา ภู่มาลีนะคะผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศยุทธศาสตร์ภาครัฐและจากสำนักงานเศรษฐกิจสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะโปรยในส่วนของทางนโยบายมาพอสมควรนะคะ ก็น่าจะมาในส่วนของตัว คนที่ทำข้อมูลนะคะ ก็ต้องอย่างที่ feedback จากทุกๆท่านนะคะ เรื่องของข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ต้องบอกว่า demand ไม่เคยหยุดนิ่งสำหรับการใช้ข้อมูล มันจะมีความต้องการใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วบอกว่าแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นที่สำนักงานแห่งชาติดำเนินการเนี่ยต้องบอกว่าเกิดจากเรา เกิดจากที่ประเทศเราต้องการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของ Big Data นะคะก็เลยเกิดในเรื่องของกรอบการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ขึ้นมาที่บอกว่าไม่ได้แล้วประเทศจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ข้อมูลที่จะเอามาตอบโจทย์เพราะว่าข้อมูลทั่วไปคงไม่พอต้องเป็นเรื่องของข้อมูลที่เป็นเอามา support ในเรื่องของการวิเคราะห์ Big Data ก็เลยเกิดมติครม.ขึ้นมาที่ให้จะต้องมีการเอา Data Set ต้องเรียกว่า Catalog Data Catalog หรือว่าแพลตฟอร์มบัญชีข้อมูลภาครัฐต้องนำเรียนในที่ประชุมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับ หน้าไม่รู้จะใช้ภาษาภาษาปัจจุบันไม่แน่ใจว่าน้องๆจะรู้จักหรือเปล่ามันคือสมุดหน้าเหลืองเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเออมันจะมี list รายการเนาะว่าเออถ้าเราอยากจะรู้ว่าใครใครเบอร์โทรอยู่ที่ไหนเราอยากจะไปคุยกับเขาเนี่ยก็จะมี list ของตัวชื่อหรือบริษัทที่เราสนใจอันนี้ก็เหมือนกันค่ะมันคือ list ของข้อมูลที่ภาครัฐ มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเก็บเอามาอยู่ในส่วนของแคตตาล็อกของบ้านเราเราเหมือนกับเป็นแคตตาล็อกเนอะว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีอะไรลักษณะข้อมูลเป็นแบบไหนนะคะเราก็จะทำตัว category ของตัวแคตตาล็อกของข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมาแต่อย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ยการทำงานของสำนักงานแห่งชาติทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเสาของการพัฒนาข้อมูลของประเทศจะต้องมี part ของ governance ที่ทุกคนจะต้องกำกับดูแล ตั้งแต่องค์กรของตัวเองไปจนถึง governance ขององค์กรของภาครัฐของของภาพใหญ่ของประเทศ แล้วก็รวมถึงการ exchange data ด้วยนะคะที่จะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งก็ต้องนำเรียนว่าจริงๆ แล้วในส่วนของ Government Data Catalog หรือว่าบัญชีข้อมูลภาครัฐเนี่ยถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นลักษณะของ Agency Data Sharing ต้องการที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการแบ่งปันข้อมูล แต่ต้องนำเรียนว่าตอนนี้พรบแบ่งปันข้อมูลก็อยู่ในช่วงของการที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาเนาะคิดว่าน่าจะเป็น part หนึ่งที่สำคัญที่จะมาช่วยขับเคลื่อนในเรื่องของการที่จะมี Data ในเรื่องของคาร์บอนต่ำที่เรากำลังพูดถึงอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ตัวแพลตฟอร์มของ Government Data Catalog เนี่ยนะคะก็คือว่าถูกสร้างขึ้นมาอย่างที่ได้นำเรียนว่าจะเป็นตัวที่แสดงบัญชีรายการข้อมูล แล้วก็ Metadata Metadata คือสิ่งที่อธิบายว่าข้อมูลอันเนี้ยเป็นของใคร อยู่ที่ไหนใครจัดเก็บจัดเก็บอยู่ในรูปของ format ที่เป็นแบบไหนทำขึ้นมาด้วยวิธีการไหน ส่วนเนื้อ Data จะเข้าไปถึงกรณีที่ถูก define ว่าเป็นข้อมูลเปิด ถ้าไม่เปิดต้องไปขออนุญาตจากเจ้าของข้อมูลที่เขาบอกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเอาข้อมูลขึ้นมา pool เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะแบบเข้าไปใช้ถึงได้เลย มันยังคงมีการจัดการในเรื่องของชั้นระดับชั้นความลับของข้อมูลตามที่แต่ละหน่วยงานจะเป็นผู้กำหนด แล้วก็จะเข้าถึงได้ตามสิทธิ์ที่หน่วยงานกำหนดนะคะ อันนี้มันจึงเป็นเหมือนกับแหล่งรวบรวมข้อมูลที่ประเทศเรา หรือว่าภาครัฐของเราที่จะต้องถือครอง ในการทำงานของพวกเราอยู่นะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำตัวต้องเรียกว่าเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เป็น portal ของตัว Government Data Catalog ขึ้นมาแล้ว ปัจจุบันก็มี Data Set ที่ถูกรวบรวมขึ้นมาจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ขึ้นมาประมาณตอนนี้อยู่ที่ หมื่นเจ็ดกว่าๆใกล้ๆจะแตะหมื่นแปดนะคะ แล้วก็มีหน่วยงานที่เข้ามาเป็นเครือข่ายกับทางสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ ก็คือเขาก็จะมีแคตตาล็อกขององค์กรในการจัดการ Data ขององค์กรของเขา แล้วก็เอาข้อมูลที่เขาต้องการที่จะแบ่งปันเนี่ยค่ะ เอาขึ้นมาลงทะเบียนที่บัญชีข้อมูลภาครัฐนะคะ ซึ่งเราก็มีเครือข่ายของเราอยู่ที่ในส่วนกลางทั้งหมดตอนนี้ สองร้อยยี่สิบ กรม แล้วก็ทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ ที่มีแคตตาล็อกของตัวเองที่จะต้องเอาขึ้นมาให้บริการ ซึ่งก็จะมีcategory ของข้อมูลว่าเป็นข้อมูลระเบียน ข้อมูลสถิติ ข้อมูล จี ไอ เอส หรือข้อมูลที่เป็นหลากหลายประเภทนะคะ ที่เราเอามาอยู่ใน Dataset เดียวกัน รวมถึงข้อมูลที่เป็นพวก พี ดี เอฟ ข้อมูลที่เป็นอื่นๆนะคะ ที่เราจะถูก category เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะฟิลเตอร์แล้วก็สืบค้นเอามาใช้เพื่อที่จะหยิบใช้ตอบโจทย์ในการวิเคราะห์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแพลตฟอร์มนี้ก็ต้องบอกเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานสถิติแห่งชาติ บี ดี ไอ ทาง เน็กเทค นะคะ แล้วก็ทาง จี ดี ซี ซี ในการที่พัฒนาขึ้นมา ก็คือว่าเราก็ทำงานร่วมกับทาง เน็กเทค นะคะ ใช้ ซี แคน OpenD ในการที่จะพัฒนาในการเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมาก็จะเริ่มตั้งแต่อย่างที่ได้เห็นในสไลด์นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่หน่วยงานต้องทำแคตตาล็อกของตัวเองก่อน บอกว่าตัวเองมี Dataset อะไร หลังจากนั้นถึงจะที่จะเอามาให้สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย จัดชุดข้อมูล แล้วก็ในเรื่องของการที่จะเอามาลงทะเบียน แล้วก็เอามาติดตามในเรื่องของที่จะดูว่าหน่วยงานมีการเพิกถอนหรือเปล่านะคะ จนกระทั่งไปให้บริการนะคะ ซึ่งบริการข้อมูลที่เราให้อยู่ก็จะมีลักษณะที่เป็นข้อมูลทั่วไปรวมถึงที่เราจะ provide ให้ในลักษณะที่เป็น เอ พี ไอ เพื่อให้หน่วยงานสามารถที่จะหยิบใช้ได้สะดวกในเชิงของทาง Automate Electronic นะคะ แล้วก็จะต่อไปยังศูนย์ข้อมูลต่างๆที่จะเมื่อเชื่อมโยง จริงๆ อันนี้ก็มีส่วนของทางศูนย์ข้อมูลเกษตร ศูนย์ข้อมูลเคหะที่มาปลักต่อกับทาง Government Data Catalog ที่จะเชื่อมโยงต่อไปนะคะ ซึ่งต้องนำเรียนว่า ชุดข้อมูลที่เอามาขึ้นตอนนี้ก็ทุกๆท่านสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มาเห็น Dataset ที่เรามีอยู่หน่วยงานตอนนี้มีอยู่ที่หน่วยงานเนี่ยเอาขึ้นให้บริการอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ แล้วก็เอามาลงทะเบียนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อย่างที่บอกว่าใกล้ๆแตะ หนึ่งหมื่นแปดพัน อย่างที่ได้นำเรียนว่าข้อมูล จะง่ายต่อการหยิบใช้ถ้าถูกจัดการในเบื้องต้นให้เป็นลักษณะของ structure data เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นในเรื่องของการที่พยายามที่จะผลักดันหน่วยงานขอให้มีเรื่องของการจัดการข้อมูลในลักษณะที่เป็น structure โดยเฉพาะที่ผ่านมาที่เน้นในเรื่องของ Open Data ที่ทำงานร่วมกับทางสพรนะคะ ก็คือว่าให้เน้นในเรื่องของการเป็นข้อมูล structure ที่เป็นลักษณะ machine readable จะได้สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในการหยิบใช้ข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนั้นก็เป็นภาพของแพลตฟอร์มที่คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกกับทุกๆท่านในการที่จะเข้ามาหยิบใช้ข้อมูลของภาครัฐได้นะคะ แต่ว่าถ้าในภาพของสำนักงานสถิติที่พัฒนาในเรื่องของทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวเองก็เป็นหนึ่งในคนที่พยายามผลักดันในองค์กรตัวเองเหมือนกันที่อยากจะให้มาทำข้อมูลทางด้านของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพราะว่าต้องบอกว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติเกิดคู่มากับภายใต้ที่เรามาจากสภาพัฒน์ เพราะว่าสภาพัฒน์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของแผนเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเหมือนที่ทางผอ.อาทิท่านบอกว่าตอนนี้ท่านก็เข้ามาทำในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เราเมื่อถ้าเราไปดูโครงสร้างภายในเราจะมีแต่กองเศรษฐกิจกับกองสังคมนะคะแต่ว่าพอด้วยดีมานความต้องการบอกว่ามีแค่เศรษฐกิจสังคมไม่ได้ละเพราะว่าต้องมีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันในเรื่องของงานทางด้านข้อมูลทางด้านสิ่งแวดล้อมในสำนักงานสถิติแห่งชาติมากขึ้นแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของการที่จะเอา Data Set ที่ประเทศเป็นโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอามา คัดออกมาเป็นรายการสถิติทางการนะคะ เราเน้นการทำงานเป็นลักษณะที่จะต้องตอบโจทย์ตามประเด็นยุทธศาสตร์นะคะ ในเรื่องของชุดข้อมูลที่เป็นเกี่ยวข้องกับด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ classify ออกมาว่าอันไหนพร้อมใช้ ถ้าไหนพร้อมใช้ที่เป็น tier หนึ่งเราบอกว่าก็คือมีข้อมูลเรารู้ละมีแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเผยแพร่เนี่ยขอให้หน่วยงานเอามาขึ้นให้บริการบน Government Data Catalog ทุกๆท่านก็จะได้สามารถที่จะ access แล้วก็เข้าไปหยิบใช้ข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งถ้าหากเราเจาะไปที่ประเด็นทางด้านของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เราขับเคลื่อนไป หก ประเด็น ซึ่งก็จะต้องขับเคลื่อนต่อไปเหมือนที่จะมีความร่วมมือกับทางสวทช ที่จะทำในเรื่องของเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำก็เน้นตอนนี้มี หก ประเด็นของชุดข้อมูลที่ขับเคลื่อนในส่วนของสถิติทางการนะคะ ก็คือเรื่องของภัยพิบัตินะคะ เรื่องของข้อมูลที่จะต้องเอาไปวัดในเรื่องของคุณภาพของมหาสมุทรหรือทะเลและชายฝั่งของประเทศไทยเรานะคะ แล้วก็เรื่องของ บี ซี จี ก็ได้ทำร่วมกับทาง Next ทาง เอ็ม เทค ที่ผ่านมานะคะ ที่เป็นโจทย์มาว่าอยากจะต้องวัดว่าตกลงแล้วประเทศไทยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจของ บี ซี จี เมื่อเทียบกับ จี ดี พี อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ได้ทำร่วมกับทาง เอ็ม เทค มาแต่ว่ายังไม่ได้พัฒนาในส่วนต่อเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่า บี ซี จี จะเดินต่อยังไงนะคะ อันนี้อาจจะแบบมาแอบปรึกษากับทางทาง เอ็ม เทค กับสวทช ต่อนะคะ ตอนนั้นตัวเลขที่ได้มาในส่วนของ บี ซี จี พบว่าถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ สัดส่วนของ บี ซี จี ต่อ จี ดี พี ประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่พอเป็นช่วงโควิดก็จะ down ลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบหก แล้วคิดว่าถ้าแบบกลับมาสู่สภาวะปกติก็จะน่าจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คิดว่าตัวนี้ก็อาจจะต้องมีการมาวางกันต่อว่านโยบาย บี ซี จี ของประเทศไทยจะเดินต่อในลักษณะอย่างไร แล้วก็รวมถึงการมี Data Set ในส่วนของตัว อี พี ไอ นะคะ เรื่องของการเอาประเด็น climate change ในส่วนของ sector พลังงาน แล้วก็เรื่องของ ดี เอ็ม ซี ที่เอามาเป็น Data Set ที่จะขับเคลื่อนให้มี Data Set เหล่านี้ในประเทศไทยต่อไปนะคะ ซึ่งจะบอกว่าจาก หก ชุดข้อ หก โจทย์ของประเทศไทยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เพิ่งจะดำเนินการไปเนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามีรายการที่เป็นข้อมูลสถิติทางการเนี่ยประมาณ ห้าร้อย กว่าตัว เป็นข้อมูลที่พร้อมเผยแพร่อยู่เนี่ย สามร้อย จะเห็นว่าไม่มีข้อมูลที่พร้อมเผยแพร่อยู่พอสมควรเกือบ สองร้อย ตัวที่หนึ่งคือหน่วยงานยังไม่มีหน่วยงานเจ้าภาพรับผิดชอบรวมถึงยังไม่รู้ว่าถ้าจะทำ Data Set ตัวนี้ขึ้นมา มันจะใช้ definition อะไร จะต้องเก็บรวบรวมแบบไหนในการที่จะได้ Data มาตอบโจทย์นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าจาก tier หนึ่งเนี่ยค่ะ สามร้อย ก็เอามาสกัดว่า เอ๊ะ แล้วมีเอามาขึ้นบนให้บริการบน Data Catalog แล้วหรือยังนะคะ ก็ยังไม่ได้ขึ้นทั้งหมดอ่าเหมือนยังเรียนกับทางผอ.ทางท่านผอ.ทางผอ.อาทิตย์นะคะว่าเมื่อวันศุกร์เพิ่งไปหาสภาพัฒน์มาที่จะขอช่วยขับเคลื่อนว่าชุดข้อมูลที่สภาพัฒน์มีขอให้นำมาขึ้นเผยแพร่บน tier หนึ่งนะคะมาบนบริการบน จี ดี เวลาเราเหมือนกับมันก็ช่วยลดภาระของหน่วยงานที่เป็นเจ้าของข้อมูลเนอะวันวันหนึ่งต้องรับแขกในการให้บริการบอกว่าวันนี้มีนักวิจัยทีมนี้เข้ามาอยากใช้ วันนี้มีหน่วยงานนี้เข้ามาอยากใช้ ซึ่งถ้าเราเอาขึ้นมาให้บริการเนี่ยมันก็จะช่วยลดงานของคนที่เป็นเจ้าของหน่วยงานข้อมูลที่ต้องมานั่งคอย provide data ให้ ถ้าเอาขึ้นมาให้เนี่ยก็จะช่วยลดภาระของคนทำข้อมูลได้เยอะ คนใช้ก็รู้สึกสะดวกสบายกับการเข้าถึงมากขึ้น นะคะ ซึ่งถ้าหากเจาะเป็นรายอันเนี่ยก็จะเห็นว่ามี tier หนึ่งอยู่บางส่วน บาง tier สองก็ยังมีข้อมูลที่จะต้องหาหน่วยงานรับผิดชอบ ถึงแม้จะรู้แล้วว่าจะต้องทำด้วยวิธีการแบบไหน หรือยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบไหนอยู่ ซึ่งพูดง่ายว่ายังมี gap อีกเยอะนะคะในเรื่องของข้อมูลที่จะต้องทำกันต่อไปนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าหากทิศทางที่เราจะพัฒนาต่อในเรื่องของสถิติทางการกับตัวแพลตฟอร์มบัญชีข้อมูลภาครัฐก็ต้องบอกว่าเเราจะเน้นต่อในเรื่องของที่เราขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนามาตรฐานในการจัดทำข้อมูลของประเทศไทยเรา เพราะว่าเรามีguideline ของทาง ยู เอ็น Recommendation อยู่แล้วว่าข้อมูลสถิติที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ประเทศควรจะขับเคลื่อนให้เป็นไปตามมาตรฐานมีเรื่องไหนบ้างนะคะ ซึ่งตัว Standard เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราวิเคราะห์มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็เป็นเรื่องของการขับเคลื่อน Data Set ให้มันขึ้นเป็นไปตาม Standard ละว่าเราจะมีข้อมูลเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหน ยังมีอีกเยอะนะคะ gap ของประเทศไทยเรา นะคะ แล้วก็คิดว่าในฟลอร์นี้ก็คงเป็นแหล่งรวมของผู้มีองค์ความรู้ทางด้านวิจัยที่น่าจะมีส่วนมาช่วยในการผลักดันให้เกิดชุดข้อมูลเหล่านี้ของประเทศนะคะ ส่วนที่สองก็คืออย่างที่นำเรียนว่าก็จะต้องผลักในส่วนของที่ยังไม่มีข้อมูลเนี่ยเอาขึ้นมาตามเดินการเข้าพบหน่วยงานประสานหน่วยงานหาวิธีในการจัดทำข้อมูลขึ้นมา ถ้าเขาไม่มีข้อมูลก็จะต้องกลับกลับมา stage ที่ที่ที่ถัดไปก็คือว่ากลับไปทำ research ที่อาจจะต้องเข้ามาร่วมกับในทีมของทางสวทช หรือไปของงบประมาณปกติในการที่จะขอมาทำให้มีข้อมูลเหล่านี้ ส่วนของแพลตฟอร์ม จี ดี ก็จะต้องมีการส่งเสริมในเรื่องของการแชร์ Data มากขึ้น ข้อมูลที่จะเอามาใช้จากการทำงาน มันไม่ได้มีเฉพาะ Open เท่านั้นที่ตอบโจทย์ ข้อมูลที่ไม่เปิดเผยและต้องการที่ต้องไปร้องขอหน่วยงานยังมีอีกเยอะและยังไม่ได้เอามาขึ้นบนบัญชีข้อมูลภาครัฐนะคะ จึงเป็นหน้าที่ที่จะต้องไปขับเคลื่อนกับหน่วยงานต่อ อันนี้ต้องขอความกรุณาเลยว่าถ้าต่อไปเราไปขอพบเนี่ยเรื่องของแชร์ Data สำคัญมาก เพราะว่าอย่างทีมล่าสุดที่ทำกับทีม เอ็ม เทค ที่อาจารย์หมวยทำให้โจทย์สผในเรื่องของการทำตัวข้อมูลทางด้านป่าไม้เนี่ยก็มีชุดข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลเปิดเยอะมากที่จำเป็นต้องมี system มาในเรื่องของการ access data ตามสิทธิ์ที่หน่วยงานคุ้มครองข้อมูลเหล่านั้นนะคะ แล้วก็จะต้องส่งเสริมหน่วยงานราชการเนี่ยให้เป็นข้อมูลเปิด คือที่ผ่านมาเนี่ยส่วนกลางยังมีความรู้สึกว่าข้อมูลที่เขาเอาขึ้นนะคะเขายังขึ้นเฉพาะข้อมูลที่เป็นภาพประเทศ แต่เรามีคนใช้ข้อมูลอ่ะอยากใช้ข้อมูลในระดับพื้นที่ย่อย ซึ่งธรรมชาติของการทำข้อมูลของประเทศไทย Data จะถูกส่งมาจากพื้นที่กลับมาที่ส่วนกลางเพื่อทำ standardization ทำ verification ก่อนที่จะ public มันกลายเป็นว่าถ้าแต่ละจังหวัดขึ้นเองเนี่ยค่ะมันจะเป็นภาระและมีปัญหาเรื่องข้อมูลไม่เป็นมาตรฐานเดียวกัน หยิบใช้ก็ต่างช่วงต่างเวลา เพราะฉะนั้นการผลักดันของหน่วยงานส่วนกลาง พวกเราเนี่ยแหละที่จะต้องขึ้นข้อมูลที่เขา verify แล้วจากพื้นที่เนี่ยให้ให้บริการมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็กำลังร่วมกับทางดีป้าในการขึ้นตัวบัญชีข้อมูลภาครัฐของท้องถิ่นทั้งหมดที่เข้ามาร่วมกับตัว Smart City ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือโจทย์ของวันนี้ที่จะต้องเอา เอ ไอ เข้ามาร่วมในการขับเคลื่อนในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มบัญชีข้อมูลภาครัฐด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งอย่างที่นำเรียนว่าข้อมูลเนี่ยมันมีหมวดหมู่หลายอัน ซึ่งจากตัวมาตรฐานตัวบัญชีข้อมูลภาครัฐอันใหม่ที่ทางสถิติทำร่วมกับสพรเนี่ยส่วนที่จะต้องเพิ่มขึ้นมาที่เป็น gap ที่ผ่านมาที่หน่วยงานไม่เอาขึ้นคือข้อมูลใช้ภายใน เขามีความลังเลว่า เขาไม่อยากเอาขึ้น มันเราเลยแบบเพิ่มหมวดขึ้นมาอีกอันหนึ่งว่าโอเคมันเป็นการใช้ภายในนะ คุณอาจจะแบบยังไม่ได้ต้องเป็น Public หรือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลมันไม่ได้ลับไม่อะไร แต่มันยังคงอยู่ในกระบวนการ อันเนี้ยก็เพิ่มหมวดหมู่นี้ขึ้นมา แล้วก็เพิ่มในเรื่องของระดับชั้นข้อมูลขึ้นมา เพื่อให้สามารถที่จะจัดการ Data ของตัวเองให้สอดคล้องตามธรรมาภิบาลข้อมูลได้นะคะ แล้วก็อย่างที่ได้นำเรียนว่าก็มีเรื่องของตัวร่วมกับดีป้าในการผลักดันบัญชีข้อมูลภาครัฐในระดับท้องถิ่นที่จะเอาขึ้นมาให้บริการเช่นกันนะคะ แล้วก็ โปรเจกต์ปี หกสิบเก้า ที่กำลังจะถึงนะคะ ก็คือจะมีการนำ เอ ไอ ที่จะมาพัฒนาในส่วนของ Government Data Catalog มากขึ้นนะคะ ก็คือว่าการที่หน่วยงานเอาข้อมูลมาขึ้นนะคะ เราจะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของ Data Set ที่เอาขึ้นมา แล้วก็เรื่องของการลงทะเบียนว่าจะต้องสอดคล้องกับชุดข้อมูล คือถ้ามี เอ ไอ มาช่วยในการ Verify ก็จะทำให้เราเนี่ย ให้บริการข้อมูลในชุดข้อมูลเหล่านี้มากขึ้น ตรวจได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการค้นหาข้อมูลแบบอัจฉริยะมากขึ้น ที่จะต้องเอามาใช้ในเรื่องของการสืบค้นหรือการติดแท็กข้อมูล แล้วก็เอามาช่วยในเรื่องของการตรวจคุณภาพของข้อมูลที่เราได้รับมาว่าเขามีความถูกต้องมี missing เยอะไหม หรือเป็นไปตามที่เขา declare metadata หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะต้องมีเรื่องของการเอา เอ ไอ มาหาตัวความสัมพันธ์ของการใช้ข้อมูลที่คิดเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงในการตอบโจทย์ต่างๆ แล้วก็เอามาทำ intelligence ในเรื่องของการวิเคราะห์ที่เราคิดว่าน่าจะช่วยตอบโจทย์ของผู้ใช้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เอา แอล แอล เอ็ม มาใช้ ซึ่งเราคิดว่าเรามี Data Set ที่ดีของหน่วยงานภาครัฐที่ถูก Verify มาแล้วระดับหนึ่ง ถ้าเรามี Data Set เหล่านี้เราเอา เอ ไอ มาช่วยข้อมูลที่ดี ถ้ามี เอ ไอ มาใช้กับข้อมูลที่ดี เราก็มั่นเราก็เชื่อในระดับหนึ่งว่า เข้ามาใช้แล้วเราจะได้ข้อมูลที่ดีที่เอาไปใช้ในการตอบโจทย์การใช้งานนะคะแล้วก็จะเอามาช่วยในเรื่องของการจัดการ governance ในส่วนที่ไม่ใช่ข้อมูลเปิดที่จะต้องทำงานร่วมกันกับส่วนของการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเราเพิ่งทำงานร่วมกันกับ NECTEC ไปในในวัน GD Catalog ที่ผ่านมานะคะที่จะมีความร่วมมือกันในการเอา เอ ไอ มาสนับสนุนการดำเนินงานก็ต้องขอบคุณทางทีม NECTEC มากที่พัฒนาในส่วนของตัวนี้เบื้องต้นแล้วก็จะเอาส่วนของตัวนี้ค่ะเข้ามาปลักแล้วก็มา modify เพิ่มเติมกับส่วนของตัว Government Data Catalog ที่จะเอามาใช้ที่อย่างที่บอกว่าจริงๆ OpenD ตอนนั้นถูกดีไซน์มาสำหรับเป็นข้อมูลเปิดแต่ได้ถูกพัฒนาเพิ่มให้สำหรับในกรณีที่ไม่ใช่ข้อมูลเปิดที่จะถูกหยิบมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทาง NECTEC ถูกนำไปใช้งานแต่เป็น part ภายในองค์กรแต่ถ้าจะต้องถูกเอามาใช้กับภาพที่เป็นข้อมูลใหญ่ของภาครัฐอันนี้เราก็ต้องทำงานร่วมในการวิจัยกับทาง NECTEC ต่อไปนะคะแล้วก็อันนี้ถือเป็นสไลด์สุดท้ายนะคะวันนี้ถือว่ามาประชาสัมพันธ์หน่วยงานด้วยเช่นกันปีนี้เรามีการจัดทำสำมะโนประชากรต้องบอกว่าเป็น big project ของประเทศไทยเพราะเราไม่มีการจัดทำสำมะโนประชากรมากว่าสิบห้าปีแล้วค่ะข้อมูลสำมะโนประชากรคือข้อมูลที่แสดงถึงคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยตามที่อยู่จริงจะไม่ใช่ข้อมูลตามที่จดทะเบียนซึ่งอันนี้ค่ะเราจะมีการเริ่มเก็บข้อมูลณวันที่หนึ่งเมษายนนะคะลักษณะการเก็บรอบนี้เราจะขอเป็น first digital approach ก็คือว่าขอให้เก็บให้ผู้ทุกคนนะคะกรอกข้อมูลด้วยตัวเองผ่านในช่องทางที่เป็นออนไลน์นะคะเราจะไม่ส่งลิงก์ไม่มี คิว อาร์ code แต่จะขอให้เข้าไปกรอกผ่านทางเว็บแอปทางรัฐหรือที่เว็บของสำนักงานสถิติแห่งชาติเท่านั้นเราไม่ต้องการให้เกิดการส่งลิงก์เอาไปทำอะไรที่ก่อให้เป็นทางมิจฉาชีพจะเอาไปดำเนินการได้นะคะจะมีแค่ช่องทางแค่แอปทางรัฐเว็บทางรัฐและสำนักงานสถิติค่ะขอความร่วมมือทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทางผอ.กาญจนามากนะคะ